วันนี้นะครับผมเราจะเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือการเขียนโค้ดเบื้องต้นนะครับ เขียนโค้ดง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ใช้คอมน่าจะสะดวกกว่า นะครับมือถือก็สามารถใช้ได้ นะครับโอเค อันดับแรกนะครับผมครูจะให้เรานะครับเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่าโค้ดนะครับ เดี๋ยวครูทิ้งลิงก์ไว้ให้ ที่ช่องแชทนะครับ เข้าไปได้เลย เดี๋ยวครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสมัคร ID นะครับ เกี่ยวกับการสมัคร ID เดี๋ยวครูเข้าก่อนนะครับ เราจะทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าเร็วไป นะครับ พวกเราก็แจ้งครูด้วยนะครับ เว็บโค้ด นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ นักเรียนเป็นเหมือนกับของคุณครูไหมครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ นักเรียน ขึ้นหน้านี้เหมือนครูไหมครับ ครูไปเร็วเกินไปไหมครับ ทันเนาะ ทันเนาะ
กดอันไหนนะคะครู
กดเว็บที่ชื่อว่าโค้ดครับ แล้วก็กดคำว่า sign in หรือว่าเข้าสู่ระบบครับผม ตรงด้านบนสุดด้านมุมขวานะ เห็นเว็บไหมเอ่ย คนที่เข้ามาทีหลังกลัวไม่เห็นเว็บจังเลย นะครับ เว็บครูทิ้งไว้ให้อยู่ 2 จุดสำหรับคนที่มาไม่ทันนะครับ ก็จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ช่องแชท ครับคอมเมนต์ของ Facebook นะ คอมเมนต์ของวันนี้นะครับ ทีนี้คำแนะนำในการสมัครนะครับผมเราจะสมัครโดยการใช้บัญชีของ Google ก็คือเป็นปุ่มสีแดงๆนะครับผมก็ให้เลือกระหว่าง บัญชี Google หรือว่า Facebook 2 อันนะครับผมก็สามารถเลือกได้ มีใครทำไม่ทันไหมครับ กลัวไม่ทันจังเลย มีไหมเอ่ย โอเค พอทำได้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเรากดปุ่มสีส้มๆแล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้าแดชบอร์ดหรือว่าหน้าหลักนะครับ หน้าหลักก็คือหน้า home หน้านี้นะครับ หรือไม่ ก็กดมาที่แดชบอร์ดได้นะครับ โอเค เมื่อเรากลับมาที่หน้านี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า นะครับ จะมี หาคำว่าปุ่ม Join Session นะครับ ตรงด้านล่าง นี่ปุ่มนี้นะครับ Join Session เราจะเข้าร่วมนะครับ โดยการใช้โค้ดนะครับ เลื่อนลงมาตรงด้านล่างเกือบสุดเลยนะครับ Join Session นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะให้รหัสไปนะครับ รหัสของห้องเราจะอยู่ที่ W K C แล้วก็ W D C นะครับ Z นะครับ6ตัวนะครับ6ตัว ใครที่กรอกรหัสนี้ลงไปแล้วนะครับ กด Join Selection ขึ้นเลย มันก็จะขึ้นหลักสูตรตรง ด้านบนนะครับ นักเรียนขึ้นหลักสูตรตรงด้านบน Join Session ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหลักสูตรตรงด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นชื่อหลักสูตรนะครับ M34/2564 นะครับม3/4นะ แล้วก็จะเป็นชื่อหลักสูตร นะครับ Minecraft นะครับ การผจญภัยของฮีโร่ นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐานนะครับ Game Based Learning นะครับ โดยใช้เว็บที่ชื่อว่าโค้ดเป็นสื่อการเรียนการสอนของเรานะครับ โดยเกมที่ชื่อว่านะครับ ก็จะเป็นเกม Minecraft นะครับ มีใครเคยเล่นไหมเอ่ย มีไหมครับ เป็นเกม Minecraft นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ขึ้นแบบครูอยู่เนาะ มี 12 ด่านเท่ากันไหมครับ น่าจะเท่ากัน โอเคนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ สีเขียวคือเราผ่านด่านแล้วนะครับ ส่วนยังไม่ผ่านด่านจะเป็นสีขาวปกติ นะครับผม ถ้ายังไม่ผ่านด่านไหนก็มาคลิกที่ด่านนั้นแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับ ทีนี้ครับพอถึงหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับผม กดไปที่ด่านที่1เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบาย ด่านข้างในนะครับ กดไปที่เลข1เลยนะครับ กดเข้ามาแบบนี้ใครที่ใช้มือถือนะครับ ใครที่ใช้มือถือเขาจะบอกว่าให้เราหมุนจอนะครับ เอา แป๊บหนึ่งนะครูยังไม่ได้ปลดล็อก ปึ๊บ ปลดล็อกการหมุน โอเคนะครับ เมื่อเราหมุนหน้าจอได้แล้วต้องใช้แบบแนวนอนนะครับ นักเรียน ทีนี้มันจะมีให้เลือกตัวละคร นะครับ มันจะมีให้เลือกตัวละครอยู่2ตัวนะครับ ก็คือสตีฟกับอเล็กนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกเป็นสตีฟแล้วกัน จากนั้นมันจะมีภารกิจให้เราทำ นะครับ ภารกิจเดี๋ยวกูสรุปให้แล้วกันนะครับ ก็คือให้ไป เหยียบกระดานนะครับ แผ่นไม้แผ่นนี้จำแผ่นนี้ให้ดีนะครับ จำแผ่นนี้ให้ดีนะครับ สีนี้นะครับ สีน้ำตาลแล้วก็มีลาย นะครับ อันนี้คือให้ไปเหยียบแผ่นนี้นะครับ โดย ตัว robot ไปเหยียบนะครับ ส่วนคนทำอะไรบ้างนะครับ คนนะครับให้ไปเก็บกล่องสมบัติกล่องนี้ นะครับ โอเค ภารกิจมีประมาณนี้ครับผม จากนั้นกดคำว่าตกลงได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าด้านซ้ายมือจะมีจอของหน้าจอเกมเกิดขึ้นนะครับ จอนี้สามารถย่อขยายได้ นะ ถ้าใครมองไม่เห็นนะครับ แต่ทีนี้ใครใช้ในโทรศัพท์นะครับ แนะนำเลยว่าให้ ย่อเป็นเล็กที่สุดนะครับ ว่ามันจะได้เห็นช่องในการเดิน ถ้าใครไม่สะดวกในการสไลด์หน้าจอตรงหน้าจอของส่วนของเกมนะครับ ทีนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับหน้าจอเกมนะครับ จะมี2ตัวละครก็คือ ตัวละครเป็นคนนะครับที่อยู่ในบ้าน แล้วก็ตัวละคร robot ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกสุดเลย นะครับ แล้วก็มีแผ่นไม้กระดาน มีเพชร มีแกะ มี หีบสมบัตินะครับ วิธีการสั่งงาน robot ทำอย่างไรนะครับ นักเรียนเห็นปุ่มคำว่าเครื่องมือไหมครับ เครื่องมือตรงนี้นี่ ตรงนี้คือการสั่งงาน robot นะครับ ให้ช่วยมนุษย์ นะครับ ส่วนมนุษย์ทำหน้าที่เก็บ item อย่างเดียวนะครับ robot มีหน้าที่เปิดประตู นะครับ วิธีการใช้งาน robot นะครับ เราต้องเขียนคำสั่งให้มันโดยการลากคำสั่งไปไว้ตรงด้านล่าง แบบนี้นะครับ ลากหนึ่งครั้งไปข้างหน้าหนึ่งครั้งหมายความว่าเดินไปหนึ่งช่อง ลากไปข้างหน้าสองครั้งหมายความว่าเดินไปสองช่อง นะครับ แล้วก็กดเริ่มดูนะครับว่า robot จะเดินไปกี่ก้าวนะครับ ตามคำสั่งหรือไม่นะครับ ก็ปึ๊บหนึ่งสอง แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสังเกตว่าเราเขียนคำสั่งแล้วนะครับทำไมคนยังออกไม่ได้แสดงว่าโค้ดเรายังไม่ถูกนะครับ ต้องเดินไปกี่ก้าวครับนักเรียน ต้องเดินไปกี่ช่องครับ
ช่องเดียวครับ
ถูกต้องนะครับ ช่องเดียวก็คือวิธีการลบคำสั่งทำยังไงนะครับ ก็คือลากมาแล้วก็เอา มาไว้ฝั่งที่กล่องเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บทิ้งมันลงไป จากนั้นกดตั้งค่าใหม่ นะครับ แล้วก็กดเริ่ม แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเดินได้ นะครับ เราจะเก็บเพชรด้วยก็ได้นะครับ ยิ่งดีนะครับ ถ้าใครเขียนคำสั่งสามารถเก็บเพชรด้วยได้ยิ่งดีนะครับ ในที่นี้นะครับ ภารกิจก็คือให้เก็บแค่แผนที่ นะครับ แต่ว่า เพชรจะเก็บไม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องเดินไปฝั่งที่เป็นของคนนะครับ วิธีการเดินเดินอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะมีเครื่องมือแค่ เดินหน้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มันจะเพิ่มเครื่องมือมาแล้วนะครับ ก็คืออะไรครับ มีหันซ้ายกับหันขวามาด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะครับคำสั่งวนลูปคือคำสั่ง ทำซ้ำ นะครับคำสั่งทำซ้ำ คำสั่งทำซ้ำหมายความว่ายังไงก็คือสมมติว่าเราอยากเดิน 10 ก้ อยากเดินไปทั้งหมด10ช่องนะครับเราไม่ต้องลากตรงเนี้ยมาต่อกัน10ครั้งนะครับเราไม่ต้องลากตรงนี้มาต่อกันทั้งหมด10ครั้งนะครับอันนี้คือ ไม่ต้องนะครับมันจะเขียนโค้ดยาวเกินไปนะครับทีนี้มันเลยเกิดคำสั่งตรงนี้ขึ้นมาก็คือคำสั่งวนลูปนะครับก็คือให้มันทำซ้ำ นะครับทำอะไรซ้ำล่ะเดินไปข้างหน้าซ้ำหันซ้ายหันขวาซ้ำด้วยไหม ประมาณนี้นะครับก็สามารถลากไป ลากได้นะครับหันซ้ายหันขวาเสร็จ ทำอะไรซ้ำอีกแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะ ในที่นี้นะครับครูจะพาเขียนโค้ดนะครับไปเหยียบ สลักอีกช่องนะครับตรงฝั่งของสะพานที่เป็นฝั่งของคนนะครับผม เราจะเดินหน้าไปทั้งหมดกี่ก้าวครับนักเรียน ทำซ้ำแล้วมีเลขกำกับได้นะครับเดินหน้าไปทั้งหมดประมาณ6 ก้าว นะครับประมาณ6 ก้าวเริ่ม1 2 3พอดีนะครับจากนั้นหันไหนครับนักเรียน หันซ้ายหรือขวา
หันซ้ายค่ะ
โอเคถูกต้องหันซ้ายแล้วก็เดินไปอีกกี่ก้าวครับ ปึ๊บ เอาไว้ลากไม่ถูกใช้งานในมือถือค่อนข้างยากนะครับ เดินไปข้างหน้าอีกกี่ก้าวครับ
4 ก้าวค่ะ ประมาณ
4 ก้าวแล้วก็หัน
ซ้าย
ซ้าย ใช่แล้วหันซ้ายเดินไปอีก กี่ก้าวนะ2ไหม2 ก้าวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วจากนั้นกดตั้งค่าใหม่ นะครับแล้วก็กดเริ่มดูนะครับว่ามันจะไปตามที่เรากำหนดหรือไม่นะครับมันจะเดินไปตามคำสั่งของโค้ดเรานะครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วเราก็เดินไปเก็บเพชรได้แล้วก็เก็บ แผนที่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคำสั่งของด่าน2นะครับ โอเคทีนี้นะครับเราจะเก็บเพชรหรือไม่เก็บก็ได้นะครับผมถ้าใครเก็บเพชรก็จะมีแต้มสำหรับในตัวเกมนะครับเพิ่มมากขึ้นเฉยๆแค่นั้นนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับตอนนี้นะครับให้พวกเราทำ ด่าน ในทั้งหมด12ด่านนะครับ12ด่านได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับครูว่าน่าจะเสร็จอยู่นะครับไม่ยาก นะครับตอนนี้ก็ให้พวกเราเริ่มทำงานได้เลยนะครับไม่ได้ด่านไหนเปิดไมค์ถามครูแชร์หน้าจอมานะครับแล้วเราก็จะช่วยกันนะครับผ่านด่านนั้น เนาะโอเคจะเก็บเพชรหรือไม่เก็บเพชรก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้ผ่านด่านที่เขากำหนดว่าให้เก็บอะไรนะครับ โอเคครับมาเริ่มทำงานได้เลย ธนกิจเราด่าน7แล้วเหรอ เร็วมากนะครับ ส่วนมากอยู่ที่ด่าน2กับด่าน3นะครับ ส่วนมาก ฮัลโหลโอเคครับนักเรียนวางมือแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาที่หน้าจอครูแป๊บหนึ่งนะครับครูจะอธิบาย เกี่ยวกับการส่งงาน เนาะ เมื่อเรามาถึงด่านนี้แล้วนะครับ เราจะสังเกตว่านะครับ เขาจะคำสั่งคือเขาให้เล่นตามใจชอบนะครับเราก็สามารถเขียนโค้ดตามใจชอบของเราได้เลยนะครับผมจากนั้นกดคำว่าเริ่ม นะครับกดคำว่าเริ่มปุ๊บนะครับมันจะมี คำว่าเสร็จเกิดขึ้นกดคำว่าเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าเสร็จกด2รอบนะครับกดปุ๊บนะครับมันจะเด้งไปที่ หน้า นี้นะครับหน้าให้เรากรอกเกียรติบัตรนะครับเราก็ใส่ข้อมูลของเราลงไปนะครับผมเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ชื่อภาษาไทยก็ได้ นะครับจากนั้นกดส่งคำตอบ นะกดส่งคำตอบปุ๊บนะครับชื่อก็จะขึ้นที่เกียรติบัตรของเรา แบบนี้ โอเคนะครับเมื่อเราได้เกียรติบัตรอยู่ในเครื่องของเราแล้วนะครับทำอย่างไรต่อนะครับมาที่เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ วิชาวิทยาการคำนวณ นะครับจากนั้นมาบทที่3นะครับนักเรียน มาบทที่3ก็คือการเดินทางของฮีโร่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับจากนั้นนะครับจากนั้นให้นักเรียน นะครับเลื่อนลงมาตรงด้านล่างนะครับในบทนี้ก็จะมีคำแนะนำการสมัครเบื้องต้นนะครับ มาด้านล่างจะเห็นคำว่าส่งเกียรติบัตรอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับเราก็ทำการกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ส่งเกียรติบัตรมาให้ครูเลย นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลเราลงไปนะครับแล้วก็เพิ่มไฟล์มาให้ครู